สำหรับใครที่เชื่อมต่อกับ Line OA กับ Shipnity แล้วคำว่าสั่งจองตรงแถบนี้ยังวิ่งอยู่นะคะ มันทำให้เปิดออเดอร์ไม่ได้ ตรงนี้เกิดจากว่าคุณลูกค้ายังไม่ได้เชื่อม Facebook กับบัญชี Shipnity ก็เลยทำให้คำว่าสั่งจองนี้ยังวิ่งอยู่นะคะ วิธีแก้ไขคือขั้นตอนแรกเราต้องไปที่ www.shipnity.com ค่ะ เข้ามาที่หน้า chat/live นะคะ เพื่อทำการเชื่อมกับ Facebook กดที่ Sign in with Facebook ได้เลย เสร็จแล้วถ้าต้องการเชื่อมต่อกับบัญชีอื่นไม่ใช่ Facebook ที่เราล็อกอินอยู่นะคะ ให้กดที่เข้าสู่ระบบด้วยบัญชีอื่นค่ะ ถ้าใครที่ต้องการเข้ากับบัญชีเมื่อกี้ก็กดแก้ไขหรือว่าดำเนินการต่อได้เลย ทีนี้ทำการล็อกอินก่อนนะคะ เสร็จแล้วกดที่แก้ไขการตั้งค่าค่ะ มันจะขึ้นเพจที่เราต้องการเชื่อมต่อด้วย หรือใครจะไม่เลือกก็ได้นะคะ กดถัดไปแล้วก็อนุมัติการเข้าถึงทุกข้อในตรงนี้นะคะ เรียบร้อยแล้วก็เป็นอันเสร็จสิ้นค่ะ กดตกลงได้เลย กดที่ Inbox ครั้งหนึ่งจะเห็นว่าเราเชื่อมกับเพจ Facebook เรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เรากลับมาที่ Line OA ค่ะ refresh ใหม่1ครั้ง แล้วก็ตรงนี้ค่ะ ปกติแล้วของบางร้านที่เพิ่งติดตั้งอะค่ะ มันจะไม่ขึ้น จะเป็นแบบนี้ แนะนำให้กดที่จิ๊กซอว์ตัวนี้1ครั้งนะคะ แล้วก็ทำการพินไว้ มันจะได้กด log out ออกจากระบบได้ง่ายๆนะคะ วิธีทำคือเราต้อง log out ออกจากระบบก่อน แล้วค่อยมาล็อกอินใหม่ด้วยบัญชี Shipnity ที่เราใช้งานนะคะ บัญชีเมื่อกี้ที่เราผูกกับ Facebook เลย กดเข้าสู่ระบบใหม่1ครั้ง พอเปิดตรงนี้มาค่ะ มันจะขึ้นเป็นออเดอร์หรือว่าถ้าใครที่ไม่เคยสร้างก็จะขึ้นเป็นออเดอร์ที่หมายเลข1หมายเลข0ได้เลย เปิดออเดอร์ได้ตามปกติแล้วนะคะ